สวัสดีจ้ะทุกคน สวัสดีเช้าวันใหม่ ขอให้ทุกคนสดใสทุกๆวันนะครับผม เช้านี้ก็อากาศดีมากมายมหาศาลเลยครับผม อากาศกำลังจะหนาวเข้ามาแล้วครับ ไต้หวันนะครับทุกคน ไต้หวันกำลังจะหนาวแล้วครับ ก็ไม่มีอะไรครับวันนี้อากาศดีๆเหมือนเดิมครับผม มาอยู่สวนผักสวนครัวเหมือนเดิมจ้ะทุกคนบ่มีอีหยังครับมื้อนี้มีแต่ต้นมันหายล่ะพี่น้องต้นมันหายแล้วเบิ่งต้นมันเอาไปต่อยอดครับผม แล้วก็อีกหน่อยก็จะเป็นหัวแล้วครับอืมปลูกทั้งต้นมันปลูกทั้งพริกแซมกันเข้าไปครับทุกคน ได้กินหัวมันได้กินใบมันได้กินพริกไปพร้อมๆกันครับผม แล้วก็เป็นการต่อยอดออกมาได้อีกครับนี่ เห็นไหมครับ ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าในไต้หวันทำไมปลูกมันเพราะอะไร อันนี้เป็นของอินโดนะทุกคน ปกติแล้วไต้หวันเขาไม่ปลูกมันนะครับ เขาจะปลูกอ่ามันแดงมากกว่าครับผม เขาก็มีเหมือนกันปลูกมันแดงมันสำปะหลังอะไรพวกเนี้ย แต่เขาไม่ได้ปลูกแบบ เขาปลูกไว้แบบไว้ทานนะครับทุกคน แต่ส่วนผมไม่ค่อยได้เห็นนะในตลาดในอะไรไม่ค่อยได้เห็น ส่วนมากจะจะมีแต่คนไทยแล้วก็อันนี้เป็นของอินโดครับทุกคนนี่ของอินโดเนี่ยเขาปลูกทานใบด้วยนะ วันก่อนนู้นเขาก็เอาใบไปไปทำกับข้าวครับผมทุกคน เอาใบไปทำกับข้าวเอาไปต้มสองสามน้ำแล้วก็คั้นคั้นคั้นน้ำออก คั้นน้ำไอ้พวกน้ำขมหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ คั้นออกให้จืดๆสักหน่อยแล้วก็เอามาต้มอ่ามาแกงผัดอ่าเขาเรียกแกงกะทิใส่ไก่นะครับผม แกงแบบปกติแหละแต่ใส่ใบมันลงไปโอ้อร่อยครับทุกคนอร่อย แต่ยังไม่เห็นยังยังยังไม่เห็นอ่าหัวมันว่าเขาจะเอาไปทำแบบไหน แต่ผมคิดว่าหัวมันเขาก็น่าจะเอาไปเอาไปต้มยำทำแกงเหมือนกันแหละครับเนี่ยหัวมันยังยังไม่โตเท่าไหร่ ประมาณห้าหกเดือนอยู่เลยครับผม แล้วก็รออีกจังหวะหนึ่งรอขุดครับ อาจจะได้เห็นนะฮะอืมนี่แหละครับ วิถีชีวิตของคนในไต้หวันก็ปลูกผักทุกอย่างแหละทุกคนอืมปลูกทุกอย่างที่ได้กินนะครับ นี่ก็ถั่วก็เอาออกไปแล้วนะถั่วออกไปแล้วโล่งเลย <coughs> อาเรียออกไปแล้ว แล้วก็ปลูกพริกปลูกอะไรปกติครับ อืมหัวละพงหัวละพากระพงกะเพรามีหมดทุกอย่างทุกคน อืมมีหมดทุกอย่างมะคงมะเขือ อืมเนี่ยครับ ยิ่งข้างในยิ่งเยอะเลยครับทุกคนผักก็เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรมากที่ผมเข้ามาในหลังสวนหลังโรงงานก็จะมีผักเดิมๆผักทุก ๆ อย่างที่ของคนไทยที่ปลูกไว้กินอยากกินอะไรเราก็ปลูกครับผม อืม ประมาณนั้นครับ นี่ก็มาลงมาลุมครับทุกคน นี่ดีอย่างหนึ่งก็คือไม่ต้องไปให้ปล่อยให้สูงนะทุกคน ตัดให้แตก ตัดให้แตกไปเรื่อยๆแล้วก็เด็ดกิ่งก้านสาขาก็จะแตกออกดูครับทุกคนโอ้สวยงามไหมครับนู่นโอ้ทุกคนกำลังงามเลยครับนี่ มีประโยชน์มากมายนะครับเนี่ย อืม ชะออกชะอมมีหมดครับผมทุกคนตำหลอกตำลึงจ้ะนั่นแหละครับ ผักในสวนครัว เราอยากทานอะไรเราก็ปลูกทานครับผมไม่ต้องไปซื้อนะครับทุกคน นี่ แดงแล้วพริก อืมกระพงกระเพราแดงมีเยอะแยะมากมายครับทุกคน อืมไม่ต้องอะไรมากมาย นี่ครับปลูกพริกในกระถาง กำลังงามกำลังแตกครับทุกคนเนี่ยออกดอกเรื่อยนะครับเนี่ย นี่ก็เหมือนกันครับเนี่ย อันนี้ปลูกลงดิน สวยงามครับทุกคน อืม มีหมดทุกอย่าง นี่แหละทุกคนเนี่ย ผู้ใดว่ามี พื้นที่หน่อยบ่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ก็ตรงที่ว่าคุณไม่ทำอะไรครับ ถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยก็ไม่มีประโยชน์ครับ อืม นั่นแหละครับทุกคน ใช้พื้นที่เป็นประโยชน์ ฝากไว้ เป็นกำลังใจให้ผมในเด้อครับ พี่น้องเพื่อจะได้มีอ่ากำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับผม เป็นกำลังใจให้กันจ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าครับ